สวัสดีครับอยู่กับผมน tummugen นะครับวันนี้เราก็ มีกีตาร์เสียงดีราคาถูกมานำเสนออีกแล้วนะวันนี้อยู่กับ นี่เลยครับยี่ห้อที่คุ้นๆกันอยู่กับแบรนด์เรา janko ครับผมก็ตัวนี้มาเป็นเป็น New Model สองพันยี่สิบ นะครับก็มีการปรับปรุงไม้หน้าให้ดีขึ้นนะครับมันมีอยู่ทั้งหมดสามสีราคาก็ไม่แพงครับผมเดี๋ยว ถามราคาได้ทั้งหน้าเพจนะครับเราแจ้งราคาคาไว้แล้วนะครับผม นี่สีแรกก็จะเป็นสีไม้ natural นะครับผม top solid นะครับ ไม้แท้ครับไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะว่า อ่าสังเกตดูครับว่า ไม้แท้เนี่ยอ่าจะเป็นแผ่นเดียวจะมีเสี้ยนลงไปถึงด้านล่างนะครับผมเป็นเส้นลงไปนะครับผม ก็สีแรกก็จะเป็นสีของตัวกลางนี่ครับเป็น สีไม้ natural นะครับผม เป็น top solid spruce ครับผมตัวนี้นะครับผม ที่ด้านหัวครับผมแล้วก็เราจะมาอีกสีหนึ่งคือสี sunburst หรือสี sunset นั่นเองนะครับผมนี่ก็ ทำสีสวยเลยนะ ดูสิ fingerboard เป็นไม้ไม้ไม้จริงครับไม้แท้นะครับเป็นไม้ rosewood นะครับผม อ้าวไล่ขึ้นไปนะครับ หัวก็อ่าเป็นไม้ Agathis ครับตีโลโก้ janko นะครับผมอ่ะเรามาดูสีที่สามกัน ก็คือสี Black Metal ครับสีนี้ก็วัยรุ่นชอบซื้อนะครับเพราะว่าดูแล้วดุดันครับดูครับไม้หน้า ไม้หน้าที่เกรดดีเลยครับดูจากตรงนี้ได้นะ ไม้หน้าเกรดดีๆครับเสี้ยนจะละเอียดเลยครับ silk cross ขึ้นชัดเจนครับ ตัวนี้ราคาบอกก่อนไม่ถึง สองพัน นะครับ เสียงดีมากครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็จะทดสอบเสียงกันนะครับผม นี่ครับ อ่ะครับผมเราดูด้านดูด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวช่างเดียกับด้านหลังกีตาร์นะครับทั้งสามตัวเลยครับอ่าให้ช่างเดียครับที่ช่างเดียก็อยู่เป็นผู้ช่วยกล้องนะครับ เดี๋ยวนะครับตัวแรกก็ มาดูกันนะครับอ่านี่ครับ ด้านหลังก็ตัวสีดำก็หลังก็จะเป็นสีดำนะครับผม ดำแบบดำด้านก็ดูดุครับลูกบิดให้ลูกบิดตันเหล็กล้วนให้เลยนะครับผม มีป้ายอ่าการันตีมาให้นะครับผม ก็ดูดีเลยครับกีตาร์ top solid ราคาอย่างนี้นะครับ เจอได้บ่อยๆกับของร้านเรานะครับผมนี่ก็ ด้านของสี natural ด้านหลังจะออกสีแดงๆเชอรี่นะครับเป็นไม้ Agathis นะครับผมเนี่ยดู ปุ๊บ โลโก้นะครับนี่ครับถ้าตัวไหนร้านเรามีสติ๊กเกอร์วอลอย่างนี้แสดงว่าจะผ่านจะ set up แล้วครับนี่ก็ ดีหนึ่งหกสี่นี่คือช่างเดียเดือนหนึ่งปีหกสี่ครับผม อ่าครับผมนี่เหมือนกันครับสี sunburst ก็หลังประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปฟังเสียงกัน